เครือมันขึ้นมามันก็เลยไม่โตเนาะ ต้องใส่ปุ๋ยแล้วเนาะยังว่าแล้ว นี่แหละครับ คือต้นที่ผมมาปลูกไว้ แต่จะมีอยู่สี่ต้นตรงนี้ ตรงนั้นน่าจะไม่รอดแล้ว เหลือต้นนี้เหลือต้นนี้เหลือน้อยหนา น้อยหนาจะมีอยู่สี่สี่หลุมครับ เหลืออยู่หลุมเดียว ไม่รอดแล้ว เหลืออยู่หลุมเดียว โอ้ยผมหนีก่อน ลบเครื่องตัดหญ้าก่อน ลบเครื่องตัดหญ้าอันตราย <laughs> สนุกกันครับระแยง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 เลย พี่น้ำอ้อยเราก็บอกว่าคุณบุญน้ำสวัสดีจ้านะครับ อยู่วัดหรือช่างตุ้ยใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นที่วัดเลยครับ คือผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศเมื่อวานนี่ครับว่าวันนี้มาช่วยกันเด้อมาเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรจิตอาสาช่วยกันส่วนรวมเนาะ ทั้งอันสาธารณะหมู่บ้านเนาะเป็นสระสระน้ำครับของวัดสาธารณะแล้วก็ มาช่วยทางวัดด้วยเนาะนะครับ ให้แต่พระทำก็พระอยู่อันเจ็ดแปดองค์ก็ก็ล่าเด้เมื่อวานเนี่ยก็ตัดต้นมะพร้าวขนต้นมะพร้าวกันพระก็ได้ สนุกยังว่าพระก็ขยันขยันนะว่ารุ่นนี้นี่ถ้าพระขยันครับ พระวัยรุ่นที่ขยันดีครับช่วยกัน ก็ตามจริงก็ต้องใส่ปุ๋ยอ่ะบ่าวน้อยตามจริงก็ต้องใส่ปุ๋ยแหละ นะครับก็ไถกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเนาะ กวนให้ยาเขานะครับให้ยาเขา แม่ถ้าผมไม่ไล่ต้นนี่ผมจะอันอันไอ้ลงคลิปนั่นเด้พี่ บ่าวน้อย รถไถเด้อ อันบ่แม่นช้อนเด้จะได้ไปขุดคูดว่าดิอันลงคลิปนั่นนะ <laughs> รถไถได้นี่ว่าดิ <laughs> บ่แม่นช้อนเด้จะได้ไปขุดคูดเอานั่นว่าดิ เอ้ยฝุ่นไหนจะได้เขาดังข่อยจักเที่ยว่าดิ โอ้ยเงือดหลายแล้วเพิ่นนั่นน่ะ ไอ้เว้าเรื่องความแรงเลยบ่ต้องย่านนะฝุ่นไหนจะได้เขาดังข่อยจักเที่ยว่าแม่นแล้วมันบ่มีฝุ่นแล้วเนาะท่านไปตีนาเนาะมันก็เป็นแต่ขี้ตมเนาะบ่มีฝุ่นแล้วเนาะ <laughs> เออเงือดหลายอะดิอันนี้มะขาม ขามป้อมมะขามป้อมลูกใหญ่ครับ มะขามป้อมพันลูกใหญ่ครับอันนี้นะครับ เป็นมะขามป้อมนะ มะม่วงนี่ก็จะติดลูกแล้วครับเนี่ยต้นนี้ติดลูกแล้ว อันนี้มะขามป้อมมะขามป้อมพันธุ์ใหญ่ นี่มะขามป้อม สามต้นนี่เป็นมะขามป้อมไอ้ลูกโตๆนั่นนะครับ ความแรงนะไม่ต้องพูดถึง กูไหนเขาดังข่อยสักทีอะวะอันนู้นมะขาม มะขามมะขาม อันนี้ที่ว่าที่ว่ามันเป็นที่ว่ามันเป็นไหวนี่คือว่าผมเห็นช่อเขาไง ผมเห็นช่อเขาเนี่ย ช่อเขาติดลูกแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ย ติดลูกแล้ว ช่อช่อเขาช่อดอกเขา ผมก็ว่าท่านเห็นลูกดอกผมเห็นแต่ช่อผมก็ว่าติดลูกแล้วเพราะว่าเขามีช่อเนาะเขามีช่อดอกอยู่ เหลือหลายอยู่ด้วยครับ พื้นที่วัดนี่เหลือหลายครับก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอะไรเนาะยังว่างเยอะครับ นะครับ ก็ยังเป็นป่านะครับเป็นวัดที่ยังไม่เจริญเนาะก็แบบนี้แหละครับก็ยังเป็นป่าเป็นอะไรอยู่ก็มีที่ว่างอยู่เยอะครับเอาเด้อเดี๋ยวใครจะมาขอหวยต้นโพใหญ่นี่ครับ เออ ต้นโพต้นไทรใหญ่เนี่ยมาเด้อมาเด้อ ใกล้แล้วเด้อจะสิ้นเดือนแล้วเด้อเนี่ย หาเหรียญดีๆมาขูดเอา แตนตอด <laughs> มีใครเห็นไหมโดนแตนตอด เห็นรังแตนไหม ดังเออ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 อยู่ เห็นไหมเห็นรังแตนไหม แตนตอดแล้ว เออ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 อยู่ วิ่งหนีกับทัน เนี่ยตอดขา